ผม Akangee จากเพจ Mahahengประกันภัยครับ รถชนหนักขนาดนี้เปลี่ยนเหอะครับ เป็นคำถามที่ เห็นกันบ่อยๆครับ ว่าจะเปลี่ยนได้หรือไม่ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของการรับประกันนะครับ ก็คือการทำรถของเราครับ ให้กลับสู่สภาพเดิม ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าท่านนะครับ ต้องการที่จะซื้อคันใหม่ครับ หมายความว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของท่านนะครับ จะต้องเสียหายโดยสิ้นเชิง นั่นหมายความว่ารถของท่านนะครับ จะต้องเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับ เช่นครับ รถที่ท่านทำประกันไว้ครับ ทุน หนึ่งล้านบาท แล้วเกิดอุบัติเหตุครับ เขาประมูลแล้วว่ามันเกิน เจ็ดแสน แบบนี้ครับ เขาถึงจะทำคืนทุนประกันให้ท่านนะครับ โดยคืนให้เต็มนะครับ หนึ่งล้านบาทไม่มีหักครับ แล้วท่านนำเงินส่วนนี้ครับ ไปดำเนินการเองครับ ว่าท่านจะซื้อใหม่ หรือว่าท่านจะซ่อมต่อครับ เพราะบางคนครับ ก็อาจจะผูกพันกับรถคันคันเก่าที่เราขับ หรือว่ามันอาจจะเป็นรุ่น limited แบบนี้ครับ ส่วนต่างก็จะเป็นการที่ท่านนะครับ ต้องดำเนินการเองครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยได้ครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทย ขอบพระคุณครับ